สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่สระตรงนู้นกัน ทุกคน นู่นตรงต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังบ้านกัน ไปกับเจ้าตัวเล็กค่ะ นี่ ไปค่ะ เฮ้ย นี่อันนี้เป็นแปลง ที่ลุงไถไว้ให้นะคะ ให้ลุงไถไว้ให้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปลูกผักกันตรงนี้เลย ช่วงเนี้ยเดือนเมษาประเทศไทยทุกคนร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจริงๆ แดดแรงมาก นี่ค่ะ เดินแป๊บเดียวก็จะถึงแล้วนะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นหลังบ้านเรา เฮ้ย อากาศดีจริงๆนะคะ แต่ว่าถ้าสายกว่านี้ไปอีกนิดนึงนะทุกคน โอ้โห พร้อม พร้อมมอดไหม้ เพราะว่าแดดแรงมาก ด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะ บรรยากาศหลังบ้านของเรา อยู่แบบนี้มีความสุขเนาะทุกคน อยู่บ้านของเราได้ทำอะไรของเรา นี่ค่ะ เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึงต้นตะคอใหญ่แล้ว <laughs> นี่ดูผู้บ่าวชุดแดงของเรา นี่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูมะม่วงกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีลูกหรือเปล่า จะจะบอกว่าไม่มีลูกไม่ได้เนาะ ไม่รู้ว่าเขาจะหล่นหรือเปล่าทุกคน นี่ค่ะ ตรงสระปู่มาปลูกไว้จะมีต้นมะม่วงกะล่อนแล้วก็มีมะม่วงแก้วนะคะ ฮ่ายลมแรงหัวล้านเปิดเลยอะ ถึงแล้วค่ะ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ค่ะ ถึงแล้วตรงนี้ไงสระน้ำของเราแล้วก็ ถ้ามองย้อนกลับไปตรงทางก็เป็นหลังบ้านนี่ค่ะ ที่เราเดินกันมา หอบเหมือนกันนะ ว่าไม่ได้ <laughs> ทุกคน หอบเหมือนกันด้วยจ้า ด้านหลังจะเป็นไร่ข้าวโพดของพ่อนะคะ ฮ่าย หอบเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไง นี่ทุกคน และนี่ก็คือต้นมะม่วงที่เนยบอกนะคะ เป็นต้นมะม่วงกะล่อน แต่คนกินไม่กะล่อนนะ มีลูกไหมอ่ะน้องแอล ต้องคอยมาดูทุกวันนะคะ เขาจะหล่น หล่นทุกวัน แต่ส่วนใหญ่ลูกของเขาอ่ะจะอยู่ในน้ำตรงนู้นอ่ะทุกคน เอ๋ ผู้บ่าวหัวทอง ตอนสายๆอากาศดีมาก ถ้าแดดร้อนๆมานั่งตรงสระน้ำนะคะ อุ้ยทุกคนได้แล้วหนึ่งลูกค่ะ น้องแอลตาดีมาก หืมหอม เจออีกแล้วนี่ ได้อีกแล้วค่ะอาใส่ถุงลูกนี่นี่นี่ตรงนี้มีอีกค่ะ อุ้ยหลายลูกอยู่หลายลูกอยู่ นี่นี่นี่ อุ้ย ทุกคนอ่ะหนูน้อยเอาถุงมาใส่เร็ว เจอหลายลูกอยู่นะนี่ทุกคนได้อีกแล้ว นี่ มาเก็บมะม่วงกะล่อนกันนะคะเช้าๆแบบนี้ อุ้ยหลายลูกเลยอ่ะทุกคน อุ้ยเต็มเลยทุกคนนี่ นี่ อันนี้มันเปื้อนดินไม่เป็นไรนะคะเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเราก็เอาเขาไปล้างน้ำอยู่ดี
แม่เต็มเลย
โอ้เห็นไหมน้องแอลเจอเหรอนี่ นี่ค่ะไหนลูกโอ้โห นี่ค่ะกิจวัตรประจำวันยามเช้าของเราก็จะมาเก็บมะม่วงกันแบบนี้นะคะนี่ขนาดปู่มาเก็บไปแล้วนะคะ เมื่อวานปู่มาเก็บไปรอบนึงแล้ว แล้วเขาก็ร่วงใหม่ นี่ค่ะ ชึบ ชวบได้อีกแล้วมันจะเป็นโคลนหน่อยนะคะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้สระน้ำเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นตะข่ายแบบนี้นะคะที่ปู่มาทำไว้ อาจจะตัวเล็กจะลงไปเก็บแล้วนะ นี่ค่ะ อ้าวได้อีกแล้วเหรอ นี่ค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากมะม่วงกะล่อนของเรานะคะ ชอบกับน้ำเนี่ยทุกคน แวกแวกโอ้โห นี่ทุกคนและนี่คือมะม่วงกะล่อนที่เราเก็บได้ในเช้านี้นะคะ นี่ได้ขนาดนี้เลยนะได้เยอะมาก เอานี่นี่นี่ข้างบน ทุกคน เจออีกค่ะ เดินโฉบไปโฉบมา ได้อีกสองลูก ใส่ถุงเลย มดแดงโจมตีนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ นะคะหลังบ้านของเราอุ้ยทุกคน อากาศดีมาก เนี่ยด้านข้างก็จะเป็นสระน้ำแบบนี้ค่ะ เห็นไหม <laughs> และนี่ ด้านบนก็จะเป็นลูกมะม่วงของเรานี่ทุกคนเห็นไหมตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวเราก็จะสอยไปนิดนึงไปกินน้ำพริกปลาหวานนะคะ เอามาดูซิว่าวันนี้เราได้เยอะกันหรือเปล่าว้าว นี่ค่ะ นี่ทุกคนถุงใหญ่มาก โอ้โอ้ยโอ้ย ได้ด้วยอ่ะทุกคนดู เมื่อกี้น้องแอลสอยได้ด้วยได้กินน้ำพริกปลาหวานกันแล้วลูกใหญ่มาก ระวังมดแดงกัดนะคะ มดแดงเยอะมากทุกคน เพราะว่ามะม่วงแก้วหัวเหลืองอร่อยมาก ไม่ต้องให้เขาสุกมากนะคะ ยิ่งห่ามๆอ่ะ เอาไปกินเล่นหรือเอาไปจิ้มพริกเกลืออร่อยมากทุกคนเนี่ย น้องแอลเป็นคนที่ชอบกินแบบ พวกส้ม แถวบ้านเนยจะเรียกกินส้ม ก็คือว่ากินของเปรี้ยวๆจิ้มพริกเกลืออย่างเงี้ยชอบมาก กินได้ทั้งวันทุกคน ได้รับวิตามินซีเต็มๆนะคะ เปรี้ยวปากอ่ะ นี่สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย